ประชาชนจากทั่วสารทิศร่วมกันประกอบพิธีบวงสรวงพระพุทธรูปชัยชนะสงครามพระพุทธรูปเก่าแก่อายุกว่า 250 ปี หน้าตักกว้าง 112 เซนติเมตร สูง 188 เซนติเมตร เพื่อนำขึ้นไปประดิษฐานไว้บนชั้น 2 ของพระมหาเจดีย์พุทธบารมี ในวัดขวางชัยภูมิ ตำบลคอรม อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ โดยพระมหาเจดีย์พุทธบารมีขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการก่อสร้างใกล้จะแล้วเสร็จ เพื่อเป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่ได้อัญเชิญมาจากสถานที่สำคัญภายในประเทศถึง 77 จังหวัด เพื่อประดิษฐานไว้บนพระมหาเจดีย์พุทธบารมี แต่ยังใช้เป็นอาคารเพื่อปฏิบัติธรรมของพระภิกษุสงฆ์สามเณรและฆราวาส แต่ระหว่างการประกอบพิธีมีการนำธูปเสี่ยงทายมาจุด เพื่อบอกกล่าวขอโชคขอลาภจากเทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลงมารับเครื่องบวงสรวงและจะได้บันดาลโชคให้กับผู้เข้าร่วมพิธี ในระหว่างการรอธูปเสี่ยงทายปรากฏตัวเลขสายมูก็พากันมารอลุ้นตัวเลขเมื่อธูปไหม้หมดปรากฏเป็นตัวเลข 121 และจะนำเลขไปเสี่ยงโชคในงวดที่จะมาถึงนี้ นากากาดำรายงาน